ยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าชาวแอสเท็กนั้นโหดสลัดขนาดไหน ขนาดเลี้ยงลูกยังเอาเด็กแทบพิการนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยฟังก็สามารถกลับไปฟังได้ที่คลิปเลี้ยงลูกแบบแอสเท็กนะครับ แอดทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเนอะ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้ แอดจะพาทุกท่านย้อนยุคไปดูกับ ห้า เรื่องน่าสนใจสำหรับชาวแอสเท็กว่าหลังจากที่เจ้าเด็กๆต่างๆได้เติบโตขึ้นมาแล้ว เขาจะใช้ชีวิตอย่างไรในสังคมชาวแอสเท็ก อันดับ ห้า การ up level ของชาวแอสเท็ก ความใฝ่ฝันของพ่อแม่ชาวแอสเท็กหลายๆคนนะครับ ก็คืออยากให้ลูกตัวเองเนี่ยเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง โดยหลังจากที่ได้ฝึก skill พื้นฐานต่างๆที่บ้านแล้วเนี่ย ลูกหลานชาวแอสเท็กก็จะถูกส่งตัวเข้ายังเมืองกรุง เพื่อไปศึกษาด้านการเขียนการอ่าน โดยอายุเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสาม ขวบ และจะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็นนักรบได้เมื่ออายุ สิบห้า นี่เรียกอายุเป็นเลเวลเลยเว้ย ตอนแรกก็จะเป็นอาชีพนักรบแบบโนวิสก่อน ซึ่งการเปลี่ยนอาชีพเป็นนักรบขั้นเทพต่อมาเนี่ย ชาวแอสเท็กก็ต้องทำ quest คือเขาจะต้องจับนักโทษให้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า คน หลังจากนั้นพวกเขาจะได้รับอาวุธเป็นโล่แล้วก็ตะบองที่มีชื่อว่ามาควาย เป็นตะบองไม้ที่มีหินภูเขาไฟแหลมคมประดับอยู่รอบๆนะครับ ด้วยความที่ว่าในสมัยนั้นอเมริกาใต้ยังไม่ได้ค้นพบการตีเหล็กขึ้นมา อาวุธที่เขาใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกหินภูเขาไฟที่มาตอกตอกตอกกันให้แหลมๆเหมือนพวกมนุษย์ยุคหินนั่นแหละ แต่ว่าอย่าได้ดูถูกเจ้าตะบองนี้ชูนะ เจ้าตะบองไม้เนี่ยสามารถสับคอมาให้ขาดได้ในฉับเดียวเลย ก็น่ากลัวอยู่นะ แต่ถึงแม้ว่าอาวุธของชาวแอสเท็กเนี่ยจะโหดขนาดนั้น ชาวแอสเท็กเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะฆ่าคนในสนามรบหรอก หนำซ้ำยังถือว่าการฆ่าคนในสนามรบเนี่ยเป็นการกระทำของพวกไม่มีฝีมือ แล้วเขาทำยังไงกันล่ะ โดยการรบของชาวแอสเท็กนะครับไม่ใช่การรบเพื่อการฆ่าฟัน แต่เป็นการรบเพื่อจับเชลยศึก เมื่อเหล่านักรบขั้นต้นอยากจะอัปเกรดเป็น high class เนี่ยเขาก็จะต้องจับเชลยเพิ่มเป็นจำนวน ยี่สิบ คน หลังจาก up level เขาก็จะต้องสาบานตนว่า จะไม่ถอยหลังในการต่อสู้ คือแบบจะไม่วิ่งหนีป่าราบอะไรประมาณนั้นน่ะ ว่าแต่ใครจะไปจับผิดเขาเนาะ อันดับ สี่ จิตวิทยาของชาวแอสเท็กในการรบ นักรบของชาวแอสเท็กเนี่ยจะถูกแบ่งได้เป็นสองพวก คือพวกจากัวกับพวกนกอินทรีชุดของนักรบเนี่ยก็จะถูกตกแต่งได้อย่างสวยงามมาก ถ้าเป็นพวกจากัวก็จะใส่หนังเสือแล้วก็ใส่หัวไม้คล้ายๆหัวโขนน่ะ ที่เป็นรูปเสือจากัว ส่วนพวกอินทรีก็จะเอาขนนกสีสันต่างๆมาประดับตัว อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเพราะพวกนางๆหลายๆรักความสวยงามนะฮะ การสวมเสื้อพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเหตุผลในทางจิตวิทยาในการรบ คือเมื่อเสื้อผ้าที่สวมใส่นะดูน่ากลัวน่าเกรงขามบวกกับการเคลื่อนไหวที่ดูคล้ายๆกับเสืออินทรีแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ข่มขวัญของคู่ต่อสู้ในสนามรบได้ บวกกับว่าชาวแอสเท็กเนี่ยเวลาไปรบเขาก็จะแบบโห่ร้องตีกงตีกอง ก็ยิ่งทำให้มันน่ากลัวเข้าไปอีก ทำให้ชาวแอสเท็กมีโอกาสที่จะวิ่งเข้าไปจับเชลยศึกได้มากขึ้น อันดับสาม การจัดการกับนักโทษที่โดนจับมา อย่างที่บอกนะครับว่าหากฆ่าคนในสนามรบเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกกระจอกงอกง่อยไม่มีฝีมือ และการที่จับเขามาก็เพื่อเป็นเกียรติแด่เทพเจ้า พูดแล้วดูดีเนอะ แต่จะเป็นการให้เกียรติยังไงล่ะ อันนี้ที่จริงหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วเนอะ ชาวแอสเท็กนั้นนะครับมีเทพเจ้าหลายองค์มาก แล้วก็เชื่อว่าการที่จะทำให้เทพเจ้าแต่ละองค์พอใจนั้นเนี่ยก็ต้องบูชาด้วยเลือด และจะเอาจากไหนล่ะ ก็นักโทษที่ถูกจับมานี่ไง หลังจากที่นักโทษถูกจับมาแล้วนะครับ ก็จะเปรียบเสมือนพวกหมูไหว้ไก่ไหว้เลยทีเดียว แต่ประเด็นคือหมูไหว้ไก่ไหว้มันไม่มีชีวิต พอนึกถึงหมูไหว้ไก่ไหว้นะครับ ก็ทำให้เรานึกถึงกฎต่างๆที่มีต่อการไหว้เทพเจ้า บ้านเราเนี่ยก็จะมีกฎว่าแบบไหว้เทพองค์นี้ต้องหมูกี่ตัวไก่กี่ตัวหรือว่าปักธูปกี่ดอก ซึ่งชาวแอสเท็กก็มีเช่นกัน ผิดแต่ว่าเขาจะบูชาด้วยนักโทษ โดยจำนวนตัวเลขเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นเทศกาลอะไรหรือว่าเขาจะบูชาเทพคนไหน มีได้ตั้งแต่หนึ่งคนยันพันคนเลย ดังนั้นเนี่ยสงครามที่ชาวแอสเท็กทำบางครั้งก็ไม่ได้ทำเพื่อการแย่งชิงดินแดนหรอก แต่ก็เป็นการทำเพื่อไปหาหมูไหว้นั่นเอง สรุปแล้วนะ แอดว่าจริงๆแล้วฆ่าให้ตายในสนามรบยังจะดีกว่า เพราะว่าการบูชายัญของชาวแอสเท็กนั้นน่ากลัวมาก อันดับสอง การบูชายัญ หลายๆคนคงคุ้นกับภาพการบูชายัญของชาวแอสเท็กใช่ไหมครับ ที่เขาควักหัวใจออกมาแล้วก็แบบโยนหัวใจลงในกองไฟเลย หลังจากนั้นก็แบบเตะร่างศพให้กลิ้งตกมาตามบันไดเลือดก็จะแบบลากตามบันไดเป็นกองเลย สำหรับชาวแอสเท็กที่เป็น คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หน่อยเนี่ย เขาก็จะไม่ถีบลงมาจากกระได แต่จะให้คนยกศพลงมาแทน แต่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย คือโดนฆ่าโหดเหมือนกัน แต่แอดจะบอกว่าไอ้ที่เราเห็นและชินตากันนะฮะ มันยังเป็นแค่เรื่องเบาๆนะ วิธีการบูชายัญของชาวแอสเท็กบางทีเนี่ยโหดกว่าที่เราคิดอีก เพราะว่าเทพแต่ละองค์เนี่ยก็ชื่นชอบอะไรที่แตกต่างกัน วิธีการบูชายัญของเทพแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีวิธีแปลกๆต่างกันไป เช่นการบูชายัญเทพแห่งไฟ เหล่านักโทษที่ถูกจับมานะครับ ก็จะถูกนำร่างกายโยนลงยังกองถ่านร้อนๆ แล้วก็ย่างให้เกรียม แต่ยังไม่ตาย หลังจากนั้นเนี่ยชาวแอสเท็กก็จะนำซากนักโทษที่หายใจรวยรินขึ้นมา มาวางบนแท่น เสร็จแล้วก็เอามีดกรีด แหกอก แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปเพื่อควักหัวใจออกมา และถ้าหากจะเพิ่มความโหดสลัดเข้าไปอีกเนี่ย เขาก็จะเพิ่ม option ในการจุดไฟเข้าไปยังแผลของนักโทษ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะทำในทุกๆวาระครบรอบ ห้าสิบสอง ปี Anniversary เป็นการทำนายชะตาดวงบ้านดวงเมือง ว่ากันว่าถ้าหากไฟที่จุดเข้าไปในอกของนักโทษนะติดไฟ ชะตาของบ้านเมืองก็จะรุ่งเรืองไปได้อีก ห้าสิบสอง ปี แต่ถ้าไม่ชะตาของบ้านเมืองก็อาจจะถึงขั้นพินาศ เพราะว่าจะมีเจ้าสัตว์ประหลาดร้ายออกมา ก็ไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดร้ายอะไรเนอะ แต่เรื่องเหล่านี้ก็ไม่น่าจะเชื่อถือได้นะ ขนาดบ้านเรานี่นักวิชาการที่เขาเรียนรู้อะไรมาทำนายว่า เดี๋ยวเศรษฐกิจจะดีขึ้น ก็ไม่เคยเห็นดีขึ้นสักปีเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เท้าความถึงบ้านเราแล้วเดี๋ยวช่องปลิว ตัวอย่างของเทพอีกองค์นะครับก็คือเทพแห่งฤดูใบไม้ผลิซึ่งมันน่าสะอิดสะเอียนยิ่งกว่าเทพองค์ที่แล้วอีก ผู้ที่ถูกจับมานะครับก็จะถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็กรอกเหล้าที่ทำจากว่านหางจระเข้เข้าไปพอสแบบหนึ่งมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่แอดว่ามันน่าลองดี ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเรามีใครทำเหล้าจากว่านหางจระเข้กันหรือเปล่านะครับใครที่เคยชิมรสชาติเป็นยังไงบอกแอดหน่อยดิก่อนจะไปฟังกันต่อนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาฟังกันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำต่อไปด้วยนะครับผม โอเคเราไปต่อกันเลย หลังจากที่นักโทษได้ถูกกรอกปากให้ดื่มจนเมาแล้วเนี่ย เขาก็จะถูกถีบเข้าไปเพื่อเผชิญกับนักรบในสนามประลองโดยจะได้รับมาเพียงแค่อาวุธกระจอกกระจอกเลเวลต่ำๆไม่ได้ตีบวกอะไรเลย เพื่อจะไปเผชิญกับสองนักรบจากัวและสองนักรบอินทรีซึ่งเจ้าพวกนี้เนี่ยอาวุธชุดเกราะเพียบ ตีบวกสิบอีกต่างหาก นี่มันโหดยิ่งกว่าสั่งให้ปั่นจิ้งหรีดแล้ววิ่งเข้าเส้นชัยอีกนะเนี่ย โดยกฎมีอยู่ว่าหากนักโทษได้รับบาดแผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็จะถูกนำตัวไปควักหัวใจทันที แต่ถ้าหากชนะและสู้ได้ล่ะคิดว่าจะรอดใช่ไหมเอ่ยผิดเปล่าเลยฝ่ายคู่ต่อสู้ก็จะเพิ่มจำนวนนักรบเข้ามาเรื่อยๆจนกว่านักโทษจะได้แผลและโดนลากไปควักหัวใจในที่สุด เอาง่ายๆคือตายก็ตายนะ แม่จะมาให้ความหวังกันทำไมเนี่ย เมื่อโดนควักหัวใจเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเทพเจ้ายังจะไม่พอใจนะฮะนักบวชก็จะต้องถลกหนังผู้ตายเอามาหุ้มตัวเองเป็นเวลายี่สิบวัน กลิ่นมันจะเหม็นขนาดไหนเนี่ย ฟังแล้วอยากจะอ้วกแทนฟังเรื่องมาหลายๆเรื่องแล้วเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยสะอิดสะเอียนกับยุคแอสเท็กไปเลยใช่ไหมครับเรียกว่าแบบเกิดมายุคนั้นเนี่ยมีอะไรดีบ้าง เอาเป็นว่าแอดมีเรื่องปลอบใจครับ เรื่องสุดท้าย เรื่องราวหลังความตายของชาวแอสเท็ก คือใครที่เป็นคนบาปอาจจะชอบหลักการของชาวแอสเท็กก็ได้นะ เพราะว่าชาวแอสเท็กเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องการทำดีแล้วได้ดีไม่จำเป็นว่าเราต้องทำดีแล้วจะได้ไปสวรรค์โลกหลังความตายของชาวแอสเท็กนั้นเนี่ยแบ่งได้เป็นส่วนๆตามลักษณะของการตายนะฮะ โดยคนที่ตายในสนามรบเนี่ยก็จะได้รับการส่งตรงขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นบนสูงสุดเลย แต่ไปทำอะไรนั่นหรือ ไปเป็นทหารเพื่อร่วมรบกับเหล่าเทพต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายคือเรียกได้ว่าเป็นนักรบตั้งแต่เกิดยันชีวิตหลังความตายอ่ะชนชาตินี้คือเอะอะอะไรก็จะล้างผลาญอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย และเมื่อเวลาผ่านไปสี่ปีนะครับพวกนักรบเหล่านี้เนี่ยก็จะกลับมาเกิดใหม่ เป็นเหล่านกแปลกๆที่มีสีสันสวยงามความเชื่อเขาว่างั้นเนอะ ส่วนผู้ที่ตายท้องกลมหรือว่าตายโหงตายห่าเนี่ยเช่นโดนฟ้าผ่าตายหรือเป็นโรคอะไรแปลกๆตายก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการไปยังสวรรค์เลยเป็นที่ที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมมีอาหารอุดมสมบูรณ์เรียกว่าปลอบใจคนที่ตายแบบแปลกๆนะ แต่กลับกันฮะ คนที่ตายแบบธรรมดา จะไม่ได้ขึ้นตรงไปยังสวรรค์เลย แต่จะต้องไปเก็บเลเวลในโลกหลังความตาย เช่นการฝ่าด่านต่างๆ การปีนภูเขาไฟหรือการผ่านอสูรที่มันจะเขมือบหัวใจของคุณ ก่อนที่จะได้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในโลกหลังความตาย เหมือนกับว่าชนชาตินี้เนี่ยจะไม่ชอบเห็นใครใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะเนี่ย ชอบให้ชีวิตทุกคนเนี่ยมีสีสันตลอด ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของชาวแอสเท็ก เพื่อนๆที่มี คิว แอนด์ เอ ก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง หรือว่า inbox ก็มาบอกแอดที่ Facebook FNDiary ได้นะครับผม และเดือนหน้าแน่นอนเราจะมีคลิป คิว แอนด์ เอ กัน สำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ